สวัสดีครับ เด่น DNmind Motor ครับผม กลับมาอีกครั้งครับกับ Super Cub นะครับ วันนี้มีอะไร วันนี้มากับชุดแต่ง G-Craft นะครับ จากศูนย์ สติ๊กเกอร์รอบคันและบังลม Super Cub นะครับ ดูจากยูนี้แล้วน่าจะเป็นของแท้นะครับ มีโลโก้ Super Cub อ่าสภาพตามที่เห็นนะครับ ให้ดูรูปทุกๆมุมชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะครับ โอเค ชุดสีนะครับ มีสีมีรอยบ้างอ่านะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับคันนี้ มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ผมมองว่าไม่ได้เกิดจากการล้ม เกิดจากการใช้งานที่ไม่ระวังซะมากกว่านะครับ มีกันรอยมาให้ด้วยสติ๊กเกอร์รอบคันนะครับอ่าแฮนด์มือจับปลอกแฮนด์ก็คือเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย เป็นชุดแต่งกระจกกลมนะครับ กระจกกลมอ่าสีชิลก็มีเหลืองบ้างตามที่เห็นนะครับ โอเคนะครับ สภาพโดยรวมเห็นกันไปแล้วนะครับ มาดูที่ไมล์นะครับ คันนี้วิ่งเท่าไหร่ คันนี้วิ่งมาไม่ถึง สี่พัน โลเลยนะครับ ตามที่เห็น โอเค มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม สเต็ปปกติ หัวฉีดทำงาน สตาร์ทมือนะครับ เสียงเครื่องนิ่มตามที่ได้ยินนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ผมตั้งไว้ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สนใจก็กริ้งกร้างเข้ามานะครับ จะตรงต่อลงต่อรองอะไรก็ว่ากันมานะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวลงไว้ให้ด้วยนะครับอ่ะผมแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สาม หก สี่ สาม ห้า นะครับ กับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สาม แปด ถ้าสนใจก็กริ้งกร้างมาคุยกันมาต่อรองกันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ